แยกแต่แยกแต่พี่น้อง
เอาสตาร์ทมันติดลง
อ๋อเกี่ยวว่างเลย
ไหนอ่ะ
จัดชูทำอะไรสตาร์ทเป็นไหม
ไหน
อะไรเรื่องเนาะ เป็นเจนไปสีเหลืองกลางอ่ะ
นี่นะ
สี เบอร์โรมือ
PTO ต้องวางนะ
ขยับหาว่าอันไหนอ่ะ
เหยียบคลัตช์ได้ไหม
เอาบิดดิ
เหยียบคลัตช์เหรอชู เหยียบคลัตช์
นะเบิด
เนี่ยปั๊มติ๊กมันทำงานเหรอ
มั้ย เออมันเข้าเลยไฟ
จะต้องมีระบบเสียบขาดบ่เลย ไม่จ้าเนาะ
ล็อกดิ
มันมีอะไรอยู่ไหม
TPO วางให้ TPO นี่ TPO นี่ไม่ใช่ TPO
นี่เขาขับมาจอดดีๆไหมเนี่ย
ตัดเลย
มันต้องใช้อะไรหรือเปล่า
เจ๊เพียบ โอเคไม่งั้นเลยบิดเลยจับเลย
เจนคลาด
เนาะ ว่างแล้วเนี่ย
ไหน
ติดเหรอพี่
เออ มันจีเลย
พอแล้ว อะไรเงี้ย
โอ้ยจับไปบ้อง
ดันได้ตอนไหน
ไปจะดันตรงนั้นนะ
นั่นแหละ
สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ
ฮะ
ไดกลัวได
อีกแล้วโอ้ระบบ
ไดคืออะไร
เคาะ โอ้แตก ช่วยกันนุยฮะโอ้ กองเป็นภูเขาเลยดิน
ยอมเรือรถเยอะเลย
<laughs> เราว่ารำคาญเอาทิ้งเลยดิชู ว่าบ่อยเราเก็บเราไม่เก็บรถตาลเหยียบบุญเลย พักเที่ยงกินข้าวครับ จานชูใช้เวทมนต์ไล่ฝนไปทางบ้านกรวด <laughs> ชูหน้านี่เวียแพรเวีย แพรเวีย บอกเลยไอ้แพรสตุย
โอ้ยมันเสียหมดแล้ว
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องเอามาเลยเตรเจริญแล้ว แต่กับข้าวเย็นได้เลยตก
เดี๋ยวจะตกอยู่ตกแป๊บเดียวเลย
บ่อทางไง
ฟิชชิ่ง
ชิงปาก
ครับ
จะโดยเด้อแซมไซ
ไม่รู้ข้าว เละหรือเปล่าไม่รู้ หุงครั้งแรกด้วย
โอ้อร่อยแล้ว
ไม่ข้าว
ส้มตำ ลูกชิ้น สุดยอดแล้วครับ
สุดเด็ดจากร้าน
กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน
น้ำเย็นๆก็อร่อยเหมือนกันนะ
จะโดยแซมไซ
ว่าไงพี่ เป็นยังไง
เอาอีกข้างหนึ่งไหม
ครับ
ฮะเดี๋ยว เอามันอีกข้างหนึ่งไหม จะได้เหมือนกัน